าวนี้ต้องบอกเลยนะคะว่างามทั้งกายงามทั้งใจจริงๆค่ะสำหรับสาวแอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand 2022 ที่ล่าสุดชวนเพื่อนๆนางงามแจกถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ ถึงเป็นภาพน่าประทับใจนะคะเมื่อแอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand 2022 พร้อมด้วยคุณปุ้ยปิยพรผู้อำนวยการ Miss Universe Thailand 2022 และเพื่อนๆนางงามลงเรือเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะพร้อมแจกถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่บ้านต้นสตือ3ต้นตำบลเกาะเรียนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งน้ำท่วมมากว่าครึ่งเดือนแล้วนะคะทั้งนี้ยังได้เดินทางไปต่อพื้นที่ทำการป่าโมกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมาเนื่องจากเขื่อนดินแตกจึงทำให้น้ำขึ้นสูงโดยสาวงามทุกคนได้ถือโอกาสแสดงความห่วงใยไปยังผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกพื้นที่นะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยสามารถผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้โดยเร็วค่ะ